ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอคาถาที่หลายคนได้ลองนำไปท่องแล้วถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่งช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นดังปาฏิหาริย์เพียงท่องคาถาเจ็ดคำ คาถาที่เป็นรากแก้วของเราเอง เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สินแสธรรมเทพจี้กงแห่งเมืองโคราชพระโพธิสัตว์เดินดิน ท่านได้เมตตาบอกเคล็ดลับของสวรรค์ ใครที่อยากมีชีวิตที่ราบรื่นโชคดีมีโชคลาภถูกหวยดวงดีหน่อยก็อาจถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้ ให้หมั่นภาวนาภาวนาจิต ท่องคาถาวันเกิด ถ้าเราเกิดวันไหนให้เน้นไปที่รากแก้วของเราแก่นแท้ของเราเป็นรากแก้วของมนุษย์ที่มาจุติ มีลูกศิษย์ได้ลองนำไปท่องถูกรางวัลที่หนึ่งหลายคนมาแล้ว ท่านได้บอกไว้ว่าให้หมั่นบูชาท่องคาถาประจำวันเกิด ให้ท่องอยู่ในใจให้จิตโฟกัสที่คาถา โดยให้ท่องจำนวนสิบโหลคูณด้วยจำนวนจบของแต่ละวัน ยกตัวอย่างเช่น คนเกิดวันเสาร์ให้ท่องจำนวนสิบจบ คูณด้วยสิบโหลจะเท่ากับหนึ่งร้อยโหลหรือเท่ากับว่าให้ท่อง หนึ่งพันสองร้อย จบ หรืออย่างน้อยก็ให้ท่องวันละสิบโหลคือเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบจบ ท่านได้เปรียบให้ฟังว่าเวลาเราท่องคาถาจิตเราจะเต็มเปล่งปลั่งเหมือนกับชีวิตเราเต็มโหลดมาเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเกิดพลังเคลื่อนที่แรงและเร็วมากเปรียบเสมือน ห้าจี และจึงอธิษฐานจิตขอในสิ่งที่หวัง เมื่อท่องครบแล้วให้ท่องจิตเมตตาเมตตาจิตจำนวนสามครั้งแล้วจึงอธิษฐานในสิ่งที่ต้องการขอ โดยอธิษฐานจิตในใจโฟกัสไปถึงสิ่งที่ต้องการ ท่านได้บอกไว้อีกว่าเวลาจะขอให้ขอทีละเรื่อง กล่าวคือให้ท่องสิบโหลต่อวันขอหนึ่งเรื่อง เปรียบเสมือนกับสิบโหลเท่ากับ ห้าจี ถ้าโหลดไม่เต็มไม่มีทางได้สำเร็จ ถ้าขอเรื่องเดียวได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แต่ถ้าขอสิบเรื่องจะไม่ได้สักเรื่อง แต่ถ้ามันท่องทั้งวันขอได้แปดเรื่องเพราะมากกว่าสิบโหล ถ้าทำได้อย่างนี้อะไรๆก็จะราบรื่นเหมือนถนนเต็มไปด้วยซุปเปอร์ไฮเวย์ไม่มีอุปสรรคใดๆโชคลาภไหลมาเองอยู่ที่อธิษฐานจิต ท่านได้เสริมอีกว่าให้หมั่นทำบุญทำทานด้วยและขอให้อดทนรับรองเห็นผลแน่นอน คาถาบูชาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ชื่อคาถาพระนารายณ์แปลงรูปอวิสุนุตสานุติ คาถาบูชาประจำวันเกิดของคนเกิดวันจันทร์ ชื่อคาถากระทู้เจ็ดแบก อิรชาคตะรสา คาถาบูชาประจำวันเกิดของคนเกิดวันอังคาร ชื่อคาถาฝนแสนหา ติหังจโตโรทินัง คาถาบูชาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน ชื่อคาถาพระนารายณ์เคลื่อนสมุทร ปิสัมระโรปุสัตพุทธ คาถาบูชาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน ชื่อคาถาพระนารายณ์พลิกแผ่นดิน คะพุทธปันทูธรรมวคะ คาถาบูชาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันพฤหัส ชื่อคาถาพระนารายณ์ตรึงไตรภพ พระสัมสัมวิสะเทพะ คาถาบูชาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันศุกร์ ชื่อคาถาพระพุทธเจ้าตวาดหิมพานต์ วาโทโนอะมะมะวา คาถาบูชาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันเสาร์ ชื่อคาถาพระนารายณ์ถอดจักร โสมานะกริถาโท ท่านให้เราเน้นเรื่องการภาวนาภาวนาจิต ถ้าเราเกิดวันไหนให้เน้นไปที่รากของเราแก่นของเราซึ่งเป็นรากแก้วเป็นรากแก้วของมนุษย์ที่มาจุติ ทำอย่างนี้ให้เป็นนิสัยทุกๆวันจะมากน้อยเช้าเที่ยงเย็นก็ได้วันละห้าครั้งก็ได้ วันละครั้งก็ยังดีดีกว่าไม่ทำเลย การสวดมนต์ด้วยการท่องคาถาต่างๆจัดว่าเป็นการเจริญภาวนาอย่างหนึ่ง ขณะสวดมนต์หรือท่องคาถาจิตจะสงบและเป็นสมาธิ เป็นการทำบุญใหญ่ที่ลงทุนน้อยที่สุดง่ายที่สุดแต่ได้อานิสงส์สูงสุด จะเกิดพลังกระแสบุญมีอานุภาพยิ่งใหญ่สุดประมาณ ภาวนาจิตให้จิตเราพิสูจน์ได้ว่าเราภาวนาไปแล้วมันเป็นจริงไม่ได้ภาวนาไปแบบลมๆแล้งๆแต่ขอให้มุ่งมั่นเพียรเพ่งอยู่แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จเอง เพราะว่าพุทธองค์ก็บอกแล้วว่าถ้าเราเพียรเพ่งอยู่เราก็จะกำจัดมารและก็เสนามารได้ เหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ากำจัดความมืดได้ส่องสว่างชั้นใดก็ฉันนั้น นี่คือพระพุทธองค์ตถาคตตรัสไว้ ถ้าเราปฏิบัติได้เราปฏิบัติไปเพราะว่าพระธรรมคือทายาท พระพุทธองค์ก็บอกแล้วเราอย่าไปยึดติดเรื่องอื่นเลยถ้าเราไปหลงทางมันก็ไม่ดีมันเป็นของไม่เที่ยง เป็นอนิจจาทุกขังอนัตตา บางคนก็ไม่เข้าใจเองมันเป็นของง่ายๆเอง แต่บางคนก็ทำไม่ได้เพราะมักจะหลงระเริงอยู่กับทางโลกไม่รู้จะทำยังไงทำมันก็ชอบทำไว้ก่อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ชอบธรรมเป็นผู้เจริญ ทันโตเศรษโถมนุษเสสุ ในหมู่มนุษย์ผู้ที่ได้รับการฝึกดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐที่สุด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟัง ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองท่าน เป็นผู้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สาธุครับ